โอเคครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็มีน้องท่านหนึ่งที่เป็นชาวกะเหรี่ยงเหมือนกัน เข้ามาในธุรกิจนี้แล้ว มีความประทับใจนะครับกับธุรกิจนี้อย่างไรบ้าง เดี๋ยวมาฟังน้องมาสุนะครับอ่าเดี๋ยวจะมาแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของการทำธุรกิจที่นี่ว่านะมีความประทับใจและมีเป้าหมายยังไงนะครับอ่าเชิญน้องมาสุครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุนะคะ เป็นกะเหรี่ยงในประเทศเมียนมาค่ะ แต่ตอนนี้อาศัยอยู่ที่ประเทศไทยค่ะ วันนี้จะมาบอกความประทับใจกับ Top Up to Rich ที่ได้เข้ามาภายในหนึ่งเดือนนี้นะคะ ทำให้สุได้รู้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างค่ะ แล้วทำให้สุเข้าใจแล้วมองเห็นโอกาสในการที่เข้ามาใน Top Up to Rich นะคะ คือการมองเห็นของสุคือ แม้ว่าคุณจะไม่มีความรู้หรือว่ามีมีความรู้ก็ตามคุณสามารถทำธุรกิจนี้ได้ทุกคน ไม่ว่าคุณจะอายุน้อยหรืออายุมากก็ตามคุณสามารถเข้ามาร่วมกับเราได้ทุกท่านทุกเพศทุกวัยนะคะ ก็เลยอยากมาบอกว่าการที่เข้ามาภายในหนึ่งเดือน ก็ถือว่าไม่นานแต่ว่าความรู้ที่เราได้เนี่ยมันเยอะมากเหลือเกินนะคะ ความรู้ที่นี่เขาให้ฟรีค่ะ เพราะเป็นคนที่ผ่านออนไลน์มาแล้ว แต่ว่าความรู้ทุกความรู้เราต้องซื้อนะคะ แต่ที่นี่เขาให้ฟรี อย่างเช่นวันนี้เราเข้ามาวันอาทิตย์ทุกๆวันอาทิตย์นะคะ ท่านประธานจะมาบรรยายแผนหรือว่าบอกเกี่ยวกับธุรกิจของท่านที่ท่านสร้างขึ้นมาด้วยตัวเอง โดยเฉพาะ เอ็น แอล พี ที่ mindset อะค่ะซูเป็นคนที่ชอบเรียนด้านกฎแรงดึงดูดหรือว่า mindset สิ่งนี้มันจะช่วยทุกคนได้ ไม่ว่าเราจะคิดสิ่งใดหรือว่าเราจะทำธุรกิจอะไรก็ตาม แต่ถ้าเรามี mindset ที่ดี หรือเราจะมีเพื่อนที่มี mindset ที่ดี มันจะทำให้เราไปง่ายจริงไหมคะโค้ชปรับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นคืออย่างโค้ชปรับได้ได้ทีมงานแบบสูตรเนี้ยคิดว่าง่ายไหมคะ
ง่ายมากครับ
ค่ะ
ก็
นั่นแหละค่ะ ก็เลยบอกว่าที่นี่คือไม่ใช่แค่ธุรกิจอ่ะ คุณได้ทั้ง mindset เอ็น แอล พี ที่ท่านประธานให้ฟรี โดยเฉพาะวันนี้นะคะ ที่วันนี้พาน้องใหม่เข้ามาด้วย แล้วก็ทำให้เราได้เรียนรู้เพิ่มอีก ทุกๆการมาเรียนรู้ที่นี่ค่ะ ได้ความรู้ตลอดเลย ก็เลยประทับใจที่นี่มากๆ อ่าเขาเขาเรียกว่าอะไร Top Up to Rich ยิ่งรู้จักยิ่งหลงรักเธอ นี่คือคำของพี่สุที่มันออกจากใจเลยนะ เพราะฉะนั้นคือไม่ว่าใครก็ตามนะคะ ถ้ามองหาโอกาสให้กับตัวเอง มองหาว่าเราจะทำอะไรดี เราจะทำธุรกิจอะไรดี เราเจอวิกฤตปัญหาอะไรในชีวิตอยู่ในตอนนี้นะคะ อย่าให้เปิดโอกาสให้กับตัวเอง เหมือนที่พี่สุเปิดให้ตัวเองในวันนี้ ก่อนจะมาถึงตรงนี้ไม่ได้เปิดใจง่ายๆ เพราะเป็นคนที่ล้มเหลวมาก่อน เป็นคนที่ทำธุรกิจแล้วล้มเหลวมาก่อน มันทำให้เราเปิดใจยาก มันทำให้เราไม่อยากเชื่อใครอีกแล้ว แล้วก็ไม่อยากเจ็บอีกแล้ว แต่วันนี้พอเราเปิดโอกาสให้กับตัวเอง มองเห็นโอกาสจากที่นี่เยอะมากค่ะ ที่นี่ ไม่ใช่แค่แบบ อ่าเราเราจะได้แค่ธุรกิจนะ เราจะได้ทั้งความรู้ เราจะได้กัลยาณมิตรที่ดี เราจะได้ครอบครัวใหม่ ที่นี่อยู่กันอย่างเหมือนครอบครัวเลย ไม่ว่าโค้ชครูทุกท่านคนสำเร็จทุกท่านเขาต้องรับเราอย่างดี เขาไม่ดูว่าเราเป็นใครมาจากไหน แต่เขาให้ความสำคัญกับคนทุกๆคนที่เข้ามา ยังไม่เป็นอะไรขอให้ยกมือ อยากสำเร็จแบบไหนขอให้บอกแล้วทุกท่านก็จะยินดีสนับสนุนเรา โดยเฉพาะโค้ชของเรานะคะ โค้ชปรับนะคะ ให้ความสนับสนุนดีมาก วันนี้มืดแล้วก็ยังอยู่ที่บริษัทค่ะ ด้วยการที่เขาทุ่มเทให้กับคนที่คนใหม่ที่เข้ามาหรือว่าคนที่ไม่รู้จักเนี่ยเขาสอนได้ละเอียดมากๆค่ะ ต้องขอบคุณโค้ชปรับด้วยเช่นกันนะคะ
อ่า
ขอบคุณ Top Up ทีวีมากๆค่ะ ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะโค้ชปรับ
โอเคครับก็อันนี้ก็เป็นความในใจของน้องมาสุนะครับ ถ้าใครนะสนใจนะครับ ก็ทักทายนะครับ ทักทายเข้ามาในช่องแชทได้ เพราะว่าวันนี้เราเปิดโอกาสให้ทุกคนทุกสาขาทุกอาชีพ ไม่ว่าท่านจะจบที่ไหน ไม่ว่าจะเป็นชนชาติไหนที่นี่พร้อมที่จะนะครับให้ท่านประสบความสำเร็จ และเราจะจับมือท่านทุกทุกท่านนะที่ยกมือขึ้น และพร้อมที่จะสำเร็จไปด้วยกัน วันนี้มาเป็นทีมเดียวกันกับเรานะครับ ขอบคุณมากๆครับ